สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมชม เจ้าขุนสถานนะครับ สุดหล่อ นี่ ขุนสถานอายุสองขวบครึ่งนะครับ เป็นพันธุ์ใหญ่มากนะครับ ส่วนนี้ก็คือเจ๊นะครับ เจ้าของฟาร์ม วันนี้เราได้กลับมาดูระบบน้ำนะครับ ก็ตั้งแต่เจ้าขุนสถานยังไม่เกิดนะครับ ตอนนี้ก็ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เห็นตั้งแต่เล็กๆมีเยอะนะครับ ที่นี่ มีหลายชื่อหลายตัวผมก็จำไม่ได้นะครับ ตัวนี้น่าจะเพิ่งเอามาใหม่ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงที่รดน้ำนะครับ แปลงหญ้านะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าตรงนี้ซูมไป เป็นบิ๊กกันนะครับ นู่นมีสองหัวนะครับ หมีก็ประมาณสามสิบเมตรได้นะครับ นี่นะครับ แหล่งพัฒนาควายยักษ์นะครับ อุดรธานีนะครับ อำเภอบ้านผือ มีควายเผือกนะครับ พันยักษ์พันใหญ่นะครับ บิ๊กไซส์ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็กำลังดื่มนมนะครับตัวนี้
นี่เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
นี่ตัวนี้เพิ่งคลอดนะครับ คลอดเมื่อวานเมื่อคืนนี้ไหมครับ โอ้ดูแม่ของเขาหน้าตาดุดันมากเลยนะครับ
เอฟหนึ่งแต่ว่า เป็นลูกออกมาเป็นไทยชัดเจนเลย เออไม่ไม่ไม่นี่เลย ไม่เห็นลูกเลยเว้ย
ไม่ให้เห็น นี่นะครับ ตัวหนึ่งอย่างใหญ่ มีแต่ตัวแม่พันธุ์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับที่นี่ ตัวสีดำเมี่ยมนะครับ จับได้ไหมเนี่ย นะครับที่จะให้ดูก็คือตอนนี้หญ้าเกิดไม่ทันนะครับ นี่ตัวนี้ ทาแป้งหน้าขาวบอกเลย น่าจะกินฟางแห้งไปก่อนนะครับ เรามาดูนะครับ นู่นนะครับผม รัศรัศมีสามสิบเมตรได้นะครับ สำหรับแปลงหญ้านะครับถ้าไม่มีพลังงานแสงอาทิตย์รดน้ำนี่ก็คง น่าจะแห้งไปหมดแล้วนะครับ มาดูในคอกนะครับ นี่ก็แม่ลูกนะครับ แม่กับลูกแม่กับลูก ควายเผือกนะครับ นะครับบรรยากาศในคอก คุ้มควายเงินล้านนะครับคุ้มควายเงินล้านอำเภอบ้านผือนะครับสนใจก็เข้ามาชมได้นะครับจะเอาไปพัฒนาต่อ ติดต่อเสี่ยไก่ได้เลยนะครับที่คุ้มควายอำเภอบ้านผือนะครับปักหมุดไว้เรียบร้อยนะครับ สวยมากเลยนะครับตัวนี้ ทรงสวยหุ่นสวย
โอ้จะค่อยงามจังเลย
นี่
ว่ามันกี่สีมันจะค่อยงามจัง
เพิ่งเกิดนะแม่เขาดูตานี่จ้องขมิงกลัวเรามาเอาลูกเข้าไป
เชื่องเชื่องไม่ดุ
ตัวนี้ตัวอย่างใหญ่มากเลยตัวนี้ โอเคนะครับผมที่นี่ผมก็ได้มาทำการ ติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ไว้นะครับ น่าจะประมาณแปดปีได้แล้วนะครับที่นี่ ก่อนที่จะมีควายเยอะขนาดนี้นะครับ โอ้ชุนมาโชว์หุ่นแล้วครับโชว์หุ่นแล้วมีแต่ตัวล่ำๆ ควายใหญ่ควายยักษ์นะครับ นะครับผมโอเคก็ ถ้าใครสนใจอยากมาดูงานนะครับก็ติดต่อได้ ปักหมุดไว้แล้วนะครับคุ้มควายอำเภอบ้านผือนะครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
คน